ก็พยายามทำ ทำของผมไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่ทำได้ เนี่ยรอฝนตกฝนยังไม่ตกจะได้ทดสอบหน่อยว่ามันรั่วไม่รั่วอย่างไร นะครับแต่ผมคาดการณ์คือโอกาสรั่วเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่าตัวยางตัวนี้ซีลดี ขอ ไม่รั่ว แข็งๆไม่สวยไม่ว่ากัน วันนี้ก็นะครับยึดความแข็งแรงเพิ่มเพิ่ม นี่ฮะ น็อตอะไรต่างๆก็พยายามทำในรูปแบบที่เราคิดว่าแข็งแรงดีนะครับ ถามว่ามันโอเคไหมครับเนี่ยมันยืดหยุ่น อยู่เงี้ยอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะท่าน นี่ไม่ใช่พูดงนนะ ไม่ใส่ยังได้เลยเพราะว่า แต่ด้วยความว่า มันจะสั่นให้ตัว อ่าปับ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 วิ่ง ซ้ายขวาหน้าหลัง สั่นไปทั้งเพดานเลยเพราะมันยึดแน่น นะครับ ตัวอย่างเงี้ยยึดหนึบเลยนะฮะ ถ้ามันรั่วตรงไหนเราก็เสริมอัดเข้าไป <coughs> แต่ด้วยความว่า เราใช้งาน คำนึงถึงหลายหลาย หลายหลายองค์ประกอบและวิ่งเรื่อยความเร็วโน่นนี่นั่นผมเลยต้อง ยึดให้มัน ชัวร์ปั๊บเดี๋ยวยิงน็อตเลยตรงนี้ยิงฝังลงไปนะครับเจาะ เจาะฝังให้ตัวนี้ยึดติดน็อตตรงนี้ เจาะเลย พูด แต่ไม่ได้หลวมเป็นรูพอดี เลยต้องขันเยอะ ไม่เอาแบบฝังนะครับเอาใส่ เนี่ยมันเข้าเต็มรูพอดีเป๊ะเลยที่เราเจาะ แน่นรูแล้วก็โอกาสรั่ว น้อย แต่ถ้าไม่ซีลรั่วนะ น็อตจะเท่ากับตัวนี้พอดี ใส่อย่างนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปขันข้างล่างทีเดียว ทำข้างบนให้เสร็จ อืม เจาะเลย เลย เดี๋ยวซีลอีกทีหนึ่งครับผม ซิลิโคน ช่วยได้เยอะนะครับเข้าไปแน่น ขันหัวน็อตนะครับขันหัวน็อตตัวเล็กข้างล่าง ยึดแบบ เต็มพิกัดนะครับ เนี่ยตัวเดียวตัวเดียวนี่เอาอยู่นะครับ เห็นไหม ปึ๊กเลย ข้างล่างหัวน็อตยาวไปไหม นิดนึง แต่ก็โอเค นะครับ ผมไม่ได้ซื้อน็อตอ่าเห็นไหมรูแน่นเปี้ยแต่ก็เดี๋ยวอย่าอย่าจากข้างบน น็อตผมซื้อมาตอนแรกว่ามีตัวเล็กด้วย แต่จริงๆแล้วไม่มี คือไม่พอดีกับตัวนั้นแล้วผมเลยโอเคนะเจาะสองรูเสร็จเดี๋ยวมาขันอีกทีครับ เทสตัวอย่างก่อน เดี๋ยวเอาไปเจเบอร์หกมา อัพ อัพสลิงก็ประมาณอย่างนี้ นะครับยึดแค่มา แดดมาลมก็มามีทั้งร้อนมีทั้งเย็น แดดมาแล้วครับ วันนี้อากาศเป็นเมฆฝนแล้วก็คลึ้มคลึ้มอยู่แล้วทำท่าจะตกจะตกมองเม็ดโปรยๆแต่ไม่ตกนะ ไม่ตกท่าน มันหายไปแล้วแดดมาแล้ว ตรงนี้น่าจะทำลำบากแล้วเดี๋ยว ถ้าทำผมอาจจะย้ายไปโซนเอเรียต้นไม้นะครับ เช็คก่อนตอนนี้ก็คือ เบื้องต้นนะครับเมื่อวานที่ติดตั้งเสร็จซีลเสร็จ ลงตัวยึดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ตัวยึดเนี่ย มัน มันให้ตัวมันอาจจะสะบัดหลุดได้ ตอนแรกว่าจะลงสองสองด้านเลยซ้ายขวาแต่ก็ด้านเดียวดูก่อนนะครับ เพราะมันต้องให้ตัวกันบ้างนะครับตัวนี้ยืดหยุ่น ให้ตัวมันจะทำให้ของมันอยู่ได้ถ้าเกิดว่ารถวิ่งอยู่อ่ะไม่ให้ตัวเลยแข็ง ยังไงก็สะบัดแตกหักนะครับทำให้ให้ตัว ยึดน็อตนะครับด้านในก็ตรงนี้ใส่สองตัวฝึงคลายตัว เสียหลุด เราทำงาน DIY เนี่ยตรวจสอบอยู่เรื่อยครับครั้งต่อไปก็ขึ้นมาดูอีกว่ามันเสียไม่เสียอะไรอย่างไรแล้วก็สองตัวนี้คือดูดเข้าหันหน้านี้นี่ดูดเข้า ลมเข้ามาสองตัว ลมออกสองตัวยังไงก็มีอากาศระบายในระดับที่ถือว่าโอเคนะแต่ต้องไม่ใช่งานจริงอะถึงจะรู้ <laughs> แต่ผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่ามันไม่พอยังไง ก็ แค่เพิ่มพัดลม ไม่เจาะเพิ่มเลยนะ เพิ่มกำลังพัดลม เหมือนพัดลมตัวดูดกับตัวข้าวเนี่ยตัวดูดแรงกว่า ตัวดูดนี่ว่าผมจะไม่ผิดประมาณ แปดถึงสิบห้า วัตต์นะที่เขาบอกไอ้ตัวนี้หก หกวัตต์ หกจุดห้า วัตต์เอง แต่ด้วยความว่าถ้าตัวดูดแรงกว่าลมมันพุ่งออกไปข้างนอกไอ้ตัวนี้ถึงตัวเบาก็มันดูดอากาศเข้ามันก็ทำให้อากาศข้างนอกมันต้องวิ่งเข้าอ่ะ นะช่วยดูดถึงจะต่ำกว่ามันก็จะ เข้ามาแรงหน่อยเพราะว่าเมื่อมีการดูดอากาศออกมันต้องมีอากาศเข้ามาอีกด้านหนึ่ง คือเป็นการหมุนเวียนของระบบ automatic ของระบบมันอะ ของอากาศ เหมือนคุณติดในห้องน้ำติดพัดลมดูดอากาศให้อากาศออกน้ำจะวิ่งเออลมจะเข้าทางด้านช่องว่างของใต้ประตูหรือที่มันช่องว่างอยู่ให้เข้ามา ถ้าเราดูดอากาศออกอย่างเดียวมันต้องมีอากาศเข้ามาอีกด้านหนึ่ง อาจจะลอดมาคุณรู้สึกลอดแล้วเปิดประตูปุ๊บลมจะเข้าวูบมาหน่อยหรือลอดทางช่องประตูที่เป็นช่องว่างช่องว่างเหมือนกันฮะ ทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆ ก็ รอมันนี่ออกนะไม่ได้ซื้อตุนนะครับซื้อทำเรื่อยๆเพราะว่าผม เรียกว่า ในไอเดียในหัวเนี่ยมันมันบอกไม่ถูกนะครับมันค่อยๆทำจากด้านบนลงด้านล่างโดยโดยภาพรวมนะครับ ทำจากข้างบนด้านบนมาด้านล่าง <laughs> ด้านบนมาด้านล่าง คือทำเรื่อยๆเนี่ยไปซื้อ อ่า ซีไลน์ นะผมใช้ซีไลน์ธรรมดาวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามขึ้นนะครับขึ้นซีไลน์ วาง วางแปร วางแปรซีไลน์ให้หมด นะครับวางแปรซีไลน์ให้หมดแล้วก็เจาะน็อต ผมใช้ชุดนี้ทั้งหมดเลย อ่า ยี่สิบเอ็ดบาทหลายตัวอยู่ผมไม่รู้กี่ตัว ของ ร้านมิสเตอร์ DIY นะครับ เจาะแล้วก็ใส่แหวนข้างล่างนะครับขันกับตัวซีไลน์ ให้แน่น ฐานฐานแปรที่จะยึดไม้โครงไม้ เดี๋ยวใส่ให้มากที่สุดนะครับตามที่ มากได้ แล้ว ค่อย อย่าแนวข้างบนทำสีข้างบนช่วงนี้น่าจะทำของโครงสร้างก่อน เช้าเนี่ยผมก็ได้กับร้านมิสเตอร์ DIY นะครับโฆษณาอีกแล้วนะโฆษณาอีกแล้ว <laughs> ก็มิสเตอร์ DIY มีของให้เลือกเยอะพอสมควรแล้วก็อยู่ใกล้บ้านผมมากที่สุด กว่าร้านอ่าร้านร้านขายทั่วไปมันก็มีสินค้าของ วัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆก็มีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีก็มีหลายร้านแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อพวก อ่าเล็กๆน้อยๆพวกน็อตพวกเนี้ย ซื้อมิสเตอร์ DIY จะคุ้มกว่าคุ้มกว่าเนี่ยเหมือนน็อตชุดเงี้ย ยี่สิบเอ็ดบาท ได้ได้เยอะกว่าของ มันน็อตนี้กันถุงยี่สิบบาทเนี่ยได้เยอะกว่าเนี่ยตัวนี้ สิบเก้าบาท จะได้เยอะกว่าของที่ร้านค้านะครับพวกนี้ ยิบย่อยบางทีมันมีขายยิบย่อยบางทีมันได้เยอะกว่าแล้วก็ผมสามารถเลือกหาได้ ง่ายๆคือหยิบเองเราไม่ต้องอะไรมากมายแล้วก็ได้ปริมาณที่เยอะกว่าแล้วก็เก็บไปแล้ว อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าพูดเองเออเอง พูดเองเออเองอยู่ตรงนี้นะยังงงงอยู่ผมจะวางให้ยาวที่สุดก่อน โดยประมาณตรงนี้ก็ผมจะตัดมาเมตร ยี่สิบแรงได้ช่วยทุนแรง ดีกว่าเอาจริง ทุนแรงได้ช่วยทุนแรงดีกว่า ใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับลูกหมูตัวนี้ที่ซื้อมาไว้ครั้งที่แล้ว ไว้เป็นว่าจะตัดมงตัดไม้นะฮะ ก็ นะใช้เป็นตัวช่วยดีกว่า ช่วยได้เยอะ เอาจริงนะท่านช่วยได้เยอะ อย่างน้อยๆนะฮะช่วยได้เยอะกว่าที่จะ อืม ใช้ได้หนึ่งตัวผมจะเข้าตรงนี้เลยตัวแรก เจาะไปเลยครับ ภาพ หนึ่ง สอง สาม ขันเกลียวยึดในแต้มปิดนอก อยู่กว่า นะครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่ารูมันจะเป๊ะไหมที่ก็นะ ตีคานแปรขึ้นมานะครับเบื้องต้นคร่าวๆเราจะได้ตัวอย่าง ยึดแน่นตัวนี้ก็คือดีหน่อยแล้วก็ตัวแรกนะครับมันอัดเข้าไปตรงนี้มีช่องแล้วผมต้องอัดอันนี้เข้าไปนิดนึงเดี๋ยว ใช้ตัวนี้แหละตัดติดเข้ามาลอง แล้วก็ยิงยึด แบบนี้ลงแหวนถามว่าโอเคไหม ผมโอเคนะ <laughs> ไม่โอเคก็ต้องโอเคเพราะว่าผมคิดแบบอย่างนี้ ลมพัดนะฮะลมพัดนี่ อากาศมันมีแดดแบบอบอ้าวอ่ะแดดก็ไม่ได้จ้านะลมพัดนะฮะ แต่ด้วยความที่เราทำบางทีเรา เราเรียกอะไร อ่าพยายามทำอ่ะมันก็ เหงื่อออกไงไหล มีความสุขในการทำไหมมีฮะ ถามว่าสนุกไหมสนุกแต่ก็ยาก แบบ บางทีสิ่งเล็กๆนะมัน มันเหมือนง่ายอ่ะแต่มันก็ไม่ง่ายเป๊ะเนี่ยเนี่ยใส่รองเข้าไปแล้วนี่ให้มันเท่าเท่ากันนะครับด้านนี้ไม่ต้องรองเพราะมันมันหนุนตัวนี้อยู่ นะครับมันก็แข็งเรายิงเข้าไปก็ยิงเข้าไปได้เลย เจาะปุ๊บติดหน่อไม้ได้เลย ทำแปรก่อน นี่เฉพาะตัวแรกนะครับเนี่ยตัวเทสเพราะว่าตรงนี้ตรงนี้ไม่เท่ากัน ผมขี้เกียจตัดตัวนี้ ผมเลยหนุนตัวนี้ดีกว่า สี่อัน โอ้ย นี่เพิ่งได้สี่อัน นี่เพราะโซน โซนบนนะครับ โซนข้างอีกต้องยิง ตรงนี้ต้องยิง ต้องยิงเพราะว่าเดี๋ยวไม้มันอาจจะ เนี่ยมันไม่เท่ากันด้วยนะท่าน ตัวนี้กับตัวนี้ไม่ใช่เท่ากันเห็นไหมไม้อาจจะชนนี่แล้วก็พาดมาตรงนี้อะไรก็แล้วแต่ต้องยิงตัวยึด ผมต้องทำตัวยึดให้หมด เพื่อจะยิงไม้เข้าหาได้ เนี่ยตัวยึด เจาะปุ๊บ ผมต้องวัดไม้กับตัวตะปูเกลียวให้พอดี นะซื้อตะปูเกลียวที่ไซส์พอดีไม้ยิงเข้าไปให้อยู่ เพราะว่าห้ามเกินไม้ไปอีกประมาณเกือบเซนอ่ะ ฝังเข้าไปปุ๊บ มันต้องอยู่ในในนี้ พอดี แต่ตัวเนี้ยยิงเกินได้นะมันมีตัวรองอยู่ ถามว่าต้องลองไหม คิดตอนแรกก็ว่าต้องลองนะ เพราะมันจะได้ ยิงตะปูเกลียวเข้าไปง่ายๆนะครับ พ้นขาดเหลือเลยมากยังลองดูกันครับก็ ใส่ไปก่อนนะครับมันแก้ไขได้บ่ายห้าโมงแล้วยังบ่ายสามเลยแต่ว่ามันครึ้ม ครึ้มแดดครึ้มฝนน่าน่าจะมีฝนตกอีกแล้ววันนี้ก็อย่างเงี้ยแดดออกครึ้มครึ้มครึ้มแล้วก็มีเนี่ยฝนลงเม็ดโปรยแล้วก็ แดดออกแต่ตอนบ่ายผมคิดว่าน่าจะตกมากตกน้อย โปรยโปรยมาหยุดโปรยโปรยมาหยุด เดี๋ยวผมต้องปิดหน้าต่างอยู่ <laughs> ฝนโปรยเยอะแล้วปิดนิดนึงแต่ว่าพอโปรยเสร็จ พอปิดมันแรงอีกแต่ตอนนี้คืออากาศมันมีฝนเป็นระยะระยะ ถ้าปิดมันก็ร้อนลมไม่ผ่านะครับเลย โอ้ย ต้องเปิดไว้นุเปิดไว้อยู่นะครับผมไม่ได้เปิดพัดลม งานทำอย่างเงี้ยเรียกว่าไงอ่ะ ใครที่เคยทำงาน แบบมันไม่มีเปลนเป๊ะๆอ่ะ มันก็จะมึนๆอื่นๆทำโดยแกะไปเรื่อย อ่าตามความชอบ มีแปลนคร่าวๆนะครับแต่พอทำจริงมันไม่ได้ทั้งเป๊ะก็ต้องแก้กันไปตาม step step มันของผมเนี่ยเอ้ย ตอนนี้ถามว่าข้างหลังพรุนไหมพรุนนะครับ เจาะพรุนไปหมดเลย แต่เจาะเงี้ยผมว่าถ้าหย่าแนวแล้วแน่นดีครับ ยึดตัวโครงคาน แป๊บๆผมก็จะปิด ปิดทั้งแถบแล้วก็เดี๋ยวหาวิธีที่จะ ถามว่าจะโป๊สีไหมไม่เอาแล้วกัน แต่หาวิธีที่จะพ่นให้ได้ นะครับพ่นสีใหม่ให้ได้นะครับ นะไม่ใช่สว่านไม่เข้า บังคับรูเป๊ะ ด้านบนประมาณอย่างเนี้ย เดี๋ยวค่อย ลุนไปทั้งหลังคาครับแต่ผมจะทำอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยไป เรียกว่า เอ่อ อุดกันอีกทีนึง นะครับซีล ไม่กลัวรั่วครับผมซีลซีลด้วยซิลิโคนผมไม่กลัวรั่วเห็น แล้วก็ขัน ไม่ได้เข้าง่ายๆบ้าบอเลยนะบางที เหมือนน็อตมันหวานหรือมันมันปีนเกลียวอยู่มันก็ขันไม่ได้นะบางที แต่ถ้าตัวไหนขันง่ายๆก็ขันเข้านะหย่อน เดี๋ยวก็กายแข็ง วิ่งตาม เราจับข้างบนไม่ได้ไงท่าน น็อตก็เที่ยววิ่งอยู่มันวิ่งตามไงฮะได้ทุกแนว นะครับไม้ทุกแนวแล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องแก้ยังไงนะครับ เนี่ยยิงไม้ทุกแนวเข้าไป ยิงตามยาวเดี๋ยวต้องเพราะมันเป็น บนกับล่าง เสร็จจากตัวบนผมก็ต้องยิงแนวข้าง แนวขอบนั้นยิงเพื่อจะให้เป็นตัวยึดไม้ได้ ผมตีด้านบนมาก่อนนะครับ ไว้แล้วก็ปูไม้ไม้นี่จะปูเนี่ยก็คือ หลักๆแนวยาว นะครับเดี๋ยวมีตัวไหนเสริมอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็ตีแนวยาวไปเรื่อยๆ นะครับตามรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่รู้จะไปขึ้นลงยังไง แต่ผมกะแนวยาว นะครับตีเป็นซี่เล็กซี่น้อยแนวยาวก็ตีตีตี น็อตที่โผล่มาเดี๋ยวตัดหมดนะฮะด้านบนก็หย่าหย่าแนวหมดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้หย่า มันอยู่ในแคปโซนนี้ถึงรั่วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำก็ลงมาอยู่ในนี้ เดี๋ยวก็เอาออกได้ ยกเว้นตรงนี้ไม่รั่วไม่ได้นะครับโดนมอเตอร์ไอ้นี่โอเคมันอยู่ข้างในไม่รั่วละ มอเตอร์ไม่โดนละไม่เป็นไรพวกนี้ตีหยดออกมาได้นะครับ ผมค่อยทำให้เสร็จแล้วก็ค่อยหย่าเนี่ยทีเดียว หมดพลัง ยังเหลืออีกเนี่ยโครง นี่ก็ดัดเข้าตามรูปของเขา ปึ๊บนี่ก็จะยิงไม้ขวาง แต่ยังไม่รู้ว่าแนวก็จัดยาวทั้งหมดทั้งด้านบนนะครับยิงยาวไปหน้าด้านข้างก็ยิงยาวเดี๋ยวต้องเสริม นี่ก็ต้องยิงยืนตรงนี้ หนึ่งอันสองอันสามอันเพื่อมันยึด ไม้โครงด้านหน้าแล้วเดี๋ยวยิงมาอีกหนึ่งอัน ฝั่งนั้นก็หนึ่งอัน อันนี้ก็ยังอีกจะถามว่า ถ้าไหว เหนื่อย ไม้โน้ตไม่หมดนะครับข้างบนก็หย่าเลยหมด ตอนนี้ก็ไม่กลัวเรื่องของจะรั่วอะไรต่างๆนะครับ นี่ยังอีกเยอะครับฝั่งนี้ต้องยิงแนวไม้อีก เพื่อมันวิ่งได้นะครับยังไม่มีตัวยึดเลย ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ ช้ำแล้ววันนี้ขอปิดคลิปนี้ก่อนวันนี้ นะครับ ชมกันเรื่อยๆคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์